มา ไปไป มา อยู่ข้างบน มาโอ้ยอืมเจอ
มันวิ่งละ นู่นนู่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ขอของหน่อย
แจ๋วเอาเลยทำเลยทำเลย เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันอยู่ล่างเหรอวะ
ล็อกอยู่ เฮ้ย
โอ้มันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
เออ อันนี้เพื่อนอยู่
นี่ ไป เรียบร้อยอย่าคิดอย่าคิด
ไปครับ
รู้บ้างไหมว่าคนนี้คือใคร นี่คือหมาในดง อสูรของฉันนะ อย่าคิดอย่าคิดจะมาทำร้าย เฮ้ยมีบาเลตได้ปิ้ง เฮ้ยหนูมันมีปืนอะไรวะมีปืนที่ดีกว่านี้ เป็นไงเราได้คิวแล้วทุกท่านแค่นี้เอง
ไหนอันนั้น
อาร์ อี เค แจ๋ว แรงจัดอะที่เนี้ย เป็นไงทุกท่าน แค่นี้ผมก็ได้คิวในการบวกขึ้นแล้ว
พี่ชายมาแล้วครับ
จะอยู่ไหนคะ
อยู่เนี่ยอยู่ริมๆมาแล้วฝากกดใจผมหน่อยนะ สวัสดีครับน้องอาชีสวัสดีครับผมฝากกดใจผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมแบบทำภารกิจอยู่นะ
อ๋อตัวตัว
เก็บแต้มอยู่ เลยแบบไม่ค่อยได้บู๊เท่าไหร่นะ ก็คือแบบตั้งรับอย่างเดียวอะ ไป
ได้ครับ
ไม่พี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะดีดโอ้โห
อ๋อมันดี อุ้ย แม่งเอ้ยเฉียวหูกูไปน่ะ แล้วโบกให้ มันเฉียวหูพี่ไปปะน่ะ
ยิงกัน
โอ้โหไม่เจ็บเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวดูหลังก่อนดูหลังก่อน เฮ้ยปิ้งหลังอีก
มีอีกเหรอ
อืม ร่วงร่วงปิ้งร่วง
อันนั้นอันนั้นหมดตีนอะ
หมดหมดมันร่วงเลย แต่ต้องลองดูมันมีตัวอะไรบ้าง ดูฝั่งนี้ เอ้ยเรายังอยู่ในวงนะได้เปรียบ
คือมันไม่ตายประเด็นอะตรงนั้นอะ ตรงนั้นซ่องตัวเลย
เอออ๋อมันอยู่ล่างเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่บนถ้าอยู่บนน่าล่วงนะ
มันอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านนั่นอะ
เฮ้ยข้างเราอยู่
โอ้ ว้าว
อยากรู้ว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ไปนะเดี๋ยวฉันไปดูตรงนี้
น่ากลัวจัดอ่ะ
ให้มันล่วงไปแล้วตรงนั้น เมื่อใจจะมีร่องรอยที่ปวดร้าว เอาเอาเว้ยเฮ้ยฉันว่าต้องลงนะ ลงก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวดูก่อนทางเนี้ยเห็นมันมีตัวยิงอยู่นะ
มันอยู่บ้านเชื่อมฝั่งหลังอะเราจะท่องตัว มันเหลือมันเหลือสี่ไอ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 ทางบ้านมันอะซ่อง
ไปไปวิ่งอยู่ใต้เสากันนะใต้ใต้นะเดี๋ยวฉันดีดลงไป
ไอ รถ
ฉันสลิงลงไปมีสลิงป่ะ เอามีใช่ไหม เมื่อกี้เห็นสมิง ข้างหน้า
เออเท้าขึ้น
เฮ้ย ใต้ล่าง
ข้างล่างข้างล่าง โดดดูโดดดิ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 
เราเราเล่นแบบนี้เราเล่นแบบนี้ อ้าว
ไปจ้า ฟรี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  เอาเลยเอาเลย
ร่วง
สวย สวย
ปิ้งอยู่ล่างเรา เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยหลังก็ ไม่ไม่ทำไม่ทำไม่
ข้างบนเนาะ อืม ข้างบน ข้างบนเข้าข้างบนเข้าเลย
เราต้องหาที่เล่นหน่อย
ลงซ้ำ มันมันลงมันลงมาข้างต้อง
เฮ้ยนู่นมันอยู่ข้างล่างนั่นแล้ว อ๋อวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โดน
เฮ้ยไม่ตึงไม่ตึงเลยเนี่ยดู ฉันจะขึ้นหลังคาวิ่งดูหน่อย ไปโดนเช็คหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่ข้างใน
อ๋อไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่เย็นเย็น เย็น
อยู่ชั้นสอง
เฮ้ยเราไปเล่นหน้าเล่นหน้า
ไอตัวจะเด็ด
อ้าว
ตายโดนระเบิด
<laughs> งงเลยอ่ะ
ตกใจ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้